<coughs> อะไรนะ พี่โมชอบกินอะไรหนูจะซื้อไปจีบ พี่เหรอคะให้ทายว่าชอบกินอะไร ให้ทุกคนทายมาว่าโมบายชอบกินอะไร ยากปะ <laughs> กินข้าวแล้วกัน กินข้าวเป็นอะไรนะคะ เฮ้ย มีคนตอบถูก คนแรกเลย นั่นก็คือส้มตำถูกต้องโมบายชอบกินส้มตำมากๆเลยนะคะ คือส้มตำมันดูไม่เป็นข้าวอ่ะ มันก็เป็นข้าว มันเป็นอาหารที่จานใหญ่ แล้วทีเนี้ยรู้สึกว่าเราอ่ะจะชอบกินอะไรดีนะ คือเป็นคนชอบกินรสจัดแบบไม่ใช่ว่าเผ็ดมาก เปรี้ยวมาก หวานมาก ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นรสจัดแบบว่าถ้าเป็นชีสใช่ไหมคะ ชีสก็คือชีสแบบชีส <laughs> ชีสเนยนมอะไรเงี้ย ก็คือเป็นแนวแนวนั้น แล้วก็ถ้าเป็นส้มตำก็จะแบบเผ็ดเค็มหวานอะไรเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้หมด อย่างน้ำก็ชอบกินแบบซ่าๆอะไรที่มันแบบอ้วนทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> อย่างป๊อปคอร์นอย่างเงี้ย วายชอบกินป๊อปคอร์นใช่ไหม ป๊อปไปก็กินป๊อปคอร์นแบบ extra extra butter ส้มตำมันเผ็ด <laughs> ใช่ สัมภาษณ์ล่าสุดถาม10ข้อก็น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นคนที่ชอบสัมภาษณ์อะไรที่แบบเร็วๆ หรือว่าอะไรที่แบบเป็นตัวเองนะคะ คือจะสามารถตอบได้แบบฟอฟิฟอไฟเลยอะไรอย่างนี้ มีคนถามมานะคะ หมูกระทะหรือชาบูคะ ก็ชอบกินชาบูมากกว่านะคะ เพราะว่าชาบูมันมีรสชาติ มีคนถาม แล้วหมูกระทะไม่มีรสชาติเหรอคะพี่ ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าโมบายเวลากินอะไรที่แบบปิ้งย่างหรือว่าชาบูต้มตุ๋นนุ่นนึ่งอะไรก็ว่าไป ไม่จะแบบไม่กินซอสทุกคน คือซอสอะกินซอสพริกซอสมะเขือเทศกิน แต่ว่าไม่ค่อยกินเขาเรียกอะไร น้ำจิ้ม น้ำพริก น้ำจิ้ม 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 แบบน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มบาร์บี ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด <laughs> บลาบลาบลา อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยได้กินน้ำจิ้ม ชอบกินแบบเพียวๆ แล้วอะไรที่เพียวๆอร่อยกว่ากับย่างกับต้ม ก็เลยชอบต้มมากกว่า แบบห้ามเป็นน้ำจืดด้วยนะ น้ำจืดไม่กินนะ <laughs> จะเป็นน้ำแบบ ชาบู น้ำชาบู น้ำดำ น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเค็มๆ ก็จะชอบ แล้วก็ไม่จิ้มด้วย ว่าแบบกินกับไข่อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าแบบกินปิ้งย่างมันต้องจิ้ม คุณต้องจิ้ม มันต้องจิ้มอะไรสักอย่าง ไม่งั้นมันจะจืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้กำลังปวดห้องน้ำมาก ปวดชุ้งฉิงนะคะ ตอนนี้เพราะว่ากินน้ำเยอะมาก ช่วงนี้กินน้ำเยอะไปแบบขวดหลายๆขวดเลย